อันที่หนึ่งนะคะแนะนำให้ไปลงทุนค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ลงทุนแล้วเราเก็บเงินเพียงอย่างเดียวโอกาสในการที่ทำให้เงินเราเติบโตเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่นานมากๆข้อที่สองค่ะแล้วลงทุนในอะไรดีล่ะเครื่องมือในการลงทุนนะแต่ละเครื่องมือค่ะเป็นยานพาหนะที่พาเราไปถึงเป้าหมายในระยะเวลาที่แตกต่างกันถ้าวันนี้เนี่ยเรารู้จักลงทุนในกองทุนรวมหุ้นจะช่วยสร้างผลตอบแทนให้เราโดยเฉลี่ยนะคะประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ อันที่สามสำคัญมากๆค่ะเก็บเงินค่ะ เก็บแล้วก็ทยอยลงทุนนะแบบสม่ำเสมอ ในทุกๆปีค่ะข้อที่สี่ค่ะเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายเนี่ยค่ะจะทำให้เรามีเงินที่เราเก็บออมได้มากขึ้นสุดท้ายแนะนำให้มอนิเตอร์ค่ะหรือตรวจสอบพอร์ตการลงทุนของเราตรวจสอบแผนการเงินของเราทุกปีค่ะถ้าเราตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอทุกปีเนี้ยเราจะสามารถถึงเงินล้านได้อย่างแน่นอนค่ะ